โอ้
ไป มา
สนามหนึ่งนะครับ ครับครับอยู่ในชุดสีแดง ส่วนจุฬา38อยู่ในเสื้อ ชมพูขาวขาวนะครับ ส่วน คู่นะครับสนามที่สาม สวัสบวรครับอยู่ในเสื้อน้ำเงิน ขาวนะครับพบกับทีมบ้านทุ่งอะคาเดมี่ ฟ้า มีชัยชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศ ครับผู้แพ้จากอันดับสามและอันดับสี่นะครับ
หนัง เอ๊ะ วันนี้หนัง Test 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 มีเสียงไหมครับ check sound นิดนึง check sound check sound ไม่รู้มีเสียงไหม
นะครับสนาม
ตอบให้ด้วยนะครับ ตอบให้ด้วย ไม่มั่นใจ
ระวังกันแล้วนะ ไป โอเค เดิน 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 ไป ดีกากาก่อน ดี ดี นี่เข้าแล้ว โอเค เดิน เดิน เฮ้ย
กลาง กลาง กลางวะ
เดิน เดิน เดิน
ได้ไหม ได้ไหม
เดิน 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 เดิน
มีเสียงไหม มีเสียง
เฮ้ย เร็วมา เร็วมา เดิน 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 เรา เดิน เรา เดิน โอ้
โอ้
เดิน อย่ากลัวเลย อย่าเป้า เดิน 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 เดิน
อย่ากว้าว บังไว้ บังว้าวไป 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 ไป
เออ นั่นแหละ เดิน
ไป โอ้ ไป หลุดมือ
เดินให้สุดดิ เดินให้สุด อย่าไปไหน อย่าหาย เดินเลย
โอ้
ไป ไป เดิน
โอ้
เยี่ยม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 
เยี่ยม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 
เดินได้ถึงเนี่ยเดินได้ถึงเดินได้ถึงเพื่อนจะไปกันอย่าไปกลัวลูกอย่าไปกลัว
ได้ไหมครับได้ไหมครับเสียงได้ไหมครับ
อย่าไปกลัว
เสียงได้ไหมครับ เสียงได้ภาพได้ไหมครับ
ก่อนเลย
ไล่เครื่องใหม่
ไป
โอ้ ตัวตีครับตัวตี
เฮ้ย
คอนเนอร์นะครับ
เฮ้ยตัวนั้น ตัวนั้นตัวนั้น ไม่ฟังเลยฟังได้หรือฟังได้ฟังได้ฟังได้หลังหลังไหม ได้ตัวไม่หมด เดิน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 โอเคนั่นแหละ
เรียบร้อยนะครับ 1-0 นะครับปองคุณนะ ปองคุณนะครับโดยรุ่นดี้นะครับ นะครับ
เดิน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  เดินเข้ามาเดินเข้ามา เพ่นเลยเพ่นเลยเพ่นเลย โอเค โอเค
โอเคนะครับรุ่นดี้นะครับโยน นะครับ
โอเคโอเคไป
แบ็คหลัง สวัสดิ์วร
รี
ล็อกด้วยมงไว้ได้นะครับผม
รีนั่นแหละโอเค เล่น โอเคนั่นแหละจริงกันก่อน
น้องดี้นะครับใช้หัวนะครับสกัดออกนะครับผม
โยนนี่นี่นี่โยนนี่ เดินเดินเดิน โอเคโอเค
โอ้ยิงสวยมากครับลูกนี้นะครับไม่เข้ากรอบนะครับผม เขารูปร่างตัวใหญ่นะฮะยังสูงนะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาเลย
นะครับ
ไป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 เร็ว เร็ว
เก้า
ไม่ลงไม่
เตะมุมนะครับลูกนี้เตะมุมครับลูกดี้นะครับสกัดออกนะครับผม
เปิดลำตัวเปิดลำตัว เราเว้ยก็คุณก็วิ่ง
นะครับเรามาดู
โอเคเดินโอเค
ออกนะครับตรงนี้ได้บรรทุงจะได้เป็นผู้ทุ่มนะ ครับ เป็นฝ่ายทุ่ม
บิวได้บิวบิวได้บิว คนไหลยังไงวะ
ปิดตัดเลยตัดเลย ไปล็อกกินไปถึงเข้าไป
นี่พลิก
โอเคนั่นแหละ
นะครับลูกออกหลังนะครับผม ลูกนี้พลิกออกหลังนะครับ นะครับตั้งเตะ จากเกตประตูนะครับผม ครับตั้งเตะจากเกตประตูนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย ชอบชอบ
พี่ลงมาเนี่ยพี่ลงไปตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นพัด โอเคเดิน
โอ้โหลูกนี้นะครับสวนน่ากลัวมากเลยครับผมลูกนี้ นะครับ ไม่เข้ากรอบนะครับแต่สวนลูกเลียดน่ากลัวมากกับไปยืนกลางเลยนะครับผม ครับ น่ากลัวครับน่ากลัวถือว่าน่ากลัวนะครับผม
ด้วย ล้างล้างล้าง
โอ้สวยสวยสวยดูดิถือว่าแก้ปัญหาได้นะครับ แต่ว่าแรงไปนิดนึงนะครับ
นี่ตัวลังนี่ตัวลังนี่ตัวลัง
นะครับ
ก้าวเลยก้าวเลย
เร็วก้าวแล้วไปเร็ว โอเคเดินเดิน โอเค
โอ้นะครับเตะ ลูกสไลด์
สวยสวยสวย ลาวัด โอเค รู้แล้วรู้แล้ว เย้
เรียบร้อยโอ้โหโดนโอ้โหลุดดี้ยิงลูกโดนเสานะครับ โดนเสาแล้วเดินมาเข้ามือตะวันนะเป็นประตูนะครับ
เดินเดิน
ไม่เข้านะ
เอาดินี่เดี๋ยวเราไปไงไปไงไปไงโอเคนั่นแหละ
นะครับลูกนี้ถือว่าออกนะครับเร็วบางบอลนะครับถือว่าใช้ได้นะครับลูกนี้สวย โอเคจากเกตประตูนะครับ เปิดปลายนักผู้รักษาประตูนะครับ นะครับ
ใหญ่มาก
สรีนะครับคืนกับหลังมานะครับถึงปลายนะครับ นะครับผม ปลายรับมือไม่ได้ครับลมแรงนะครับลมแรงฝนจะตกนะครับ
ตามตาม
เข้าสองนะครับได้อยู่
ได้ได้
หลุดดีนะครับล้มแรงมากครับ ตายลำบาก โอ้ไปเซฟไม่ได้ลูกนี้ครับ เขามีสิทธิ์ได้ซองนะฮะจากเบอร์8นะครับของบอลนะครับ
โอเค เดิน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 
ลมแรงมากครับลมแรง
ไม่กลัว
ครับเบอร์99เล่นดีมากถือว่าเล่นดีนะของเขา
ได้วันนี้แน่
เบอร์99อีกแล้วนะครับ โอ้โหยังไม่เข้ากรอบนะครับ
เดินเดิน
แล้ว
โอ้ยลูกนั้นนะครับได้เตะมุมนะเมื่อกี้ ลุตตี้นะครับ ปัดป้านนะครับ
ไม่
เกี่ยวบอลไม่ได้นะเมื่อกี้นะครับแต่แหลบเกือบเข้าประตูนะแต่ผู้รักษาประตูนะตะวันครับ ปัดลูกไว้ได้ครับ
นี่ตัวใหญ่ว่า
แอนนะครับ แอนปองกูลนะ
นี่ตัวใหญ่ว่าจิ้มเลยจิ้มก่อนเราเล่นจิ้มก่อน จิ้มแต่บอล
ไปได้ไป
โอ๊ยระวังอย่ามือ ไป ไปเดิน โอเค ไม่ ตัวใหญ่ ดึง
เทียบ
โอ้ยตะวันออกมาเซฟไว้ได้ครับเมื่อกี้ สวยมากครับ ปองคุณพาไปลูกสวยมากครับ
ตัวลังดิตัวลัง
เดิน
เดิน เดิน เดินดิเดิน โอเค
มั่นใจลูกมั่นใจคุณ
เจ็ดสาวเต้น เจ็ดสาวคนว่า
ทุ่มปิดนะฮะ นะครับ มีเป็นฝ่ายเขาได้เปลี่ยนทุ่มนะฮะ ของคุณ นะครับ
ท่าน
โอ้ย
ถอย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  ถอยถอย บังบอลก่อนก่อนบังบอลก่อนก่อน
โอ้โหโดนกดดันแล้วครับผมโดนกดดันแล้ว
ก็ว่ากัน
ถือว่าโดนกดดันนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
คนบังไล่คนนะ บังลายไว้บังลายไว้ เออเดินเดินเดินอย่าหยุดอย่าหยุด
สวยครับลูกนี้นะครับยิงออกก้างนะครับผม โอ้โห นะครับ
ต้องตู้เล่นไว้ นั่นแหละ
ออกหลังนะครับลูกนี้ เตะได้เตะมุมนะครับ เราจะไม่ได้
เข้า
โอเคนั่นแหละ
สวยครับ ดีนะครับถือว่าสกัดบอลได้สวยนะครับ เบรกบอลได้ทุกช็อตนะครับ
นี่เราก่อนลูกนี่เราก่อนลูกโอเคนั่นแหละ
อยู่ที่ความสดแหละฮะใครสดกว่ากันครับ
ก่อนล่างก่อนล่างเร็วเร็วเร็ว
เล่น
นี่รอกันหนึ่งกัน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 
ริว
โอเค รอกันหนึ่งกัน โอเค
เข้ามือตะวันนะลูกนี้รุดี้นะครับโยนไปนะครับผม ติดซองนะครับ
ไป
ตั้งแต่จะเก็บประตูฮะตัดปลายนะครับตัดขึ้นมานะครับผม เก็บบอลได้นะครับต่างส่วนบอลเก็บบอลได้นะครับเราจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับผม นะครับเราจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับ
เก็บ
ลูกดี้เก็บบอลได้นะครับลูกดี้เก็บบอลได้นะครับแต่โดนเกี่ยวไว้นะครับผม นะครับ ปลายบังนะครับบังเบอร์99นะครับใหญ่มากครับถือว่าบังบอลไว้ได้นะครับ แต่ยังไม่พ้นนะครับ
จิ้มก่อนดิ ไม่ได้ไม่เข้า โอ้ย ไม่บังกัน
โอ้เทคนิคเยอะนะครับเทคนิคดีนะครับ
อย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะ พี่จิ้มก่อนนะลูกจิ้มก่อนจิ้มก่อน
อันตรายนะครับลูกนี้นะครับผมลงประตูนะครับผม ถือว่าเป็นจุดโต้ที่อันตรายนะครับ
เฮ้ยนี่ได้เปิดตัวเปิดตัว ได้ตัวนี้กันเฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิด โอเค
ตาม
เดิน ไป
ระวังคนหลังนะครับ
เดิน เดินได้เดิน
เดินละดิ
ไป
ไปเลยไปเลยละช่วย ละไป
โอเคโอเคโอเค นั่นแหละนี่ หุบมาลูก หุบมา ลงมาก่อนเร็ว
โอเค โอเค ช่วย
ปองคูณนะ หลุดปองคูณนะ โดนตัดแล้วครับปองคูณนะครับ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
โอ้ย รุดดี้นะครับ
ตัดก่อนดิ ตัดก่อน
ยืนลืมนะครับ
อย่าไปเล่น อย่าไปเล่น
โอเค
สวยนะครับ สวัสบวรไม่ได้ทุ่มนะครับผม
ครับ
ไปเลย ไปเลย จี้ จี้ จี้
จี้ไปก่อน จี้ไปก่อน เดิน เดิน โอเค เดิน
ไปนะครับ โอ้ นะครับ ลูกออกข้างประตูนะ ลูกออกข้างประตูนะครับ ออกหลังข้างประตูครับ
ตรง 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 ตรง
ฝนตกแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับผม บรรยากาศเปียกปื้นแล้วครับผม
นี่จับบอล โอเค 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 ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า
นะครับ ครึ่งแรกนะครับ เราชนะ 1-0 นะครับผม
หนังนวด ลบ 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 ลบ
เข้าเส้น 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 เข้าเส้น
เต้นนู้นเลย เต้นนู้นเลย ไป
ร้อนตรงไหนอะลูก ต้นคอเลยเหรอ เอามา มา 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 ต้นคอเลย แต่ว่า
นะครับ เบรกก่อน เบรกก่อน
ไป ไปข้างใน ไป เดี๋ยวพวกน้ำแข็ง
ฝนตกนะครับ